พลเอกไกร ท่านรองประธานวุฒิสภา ผมเห็นอีวันที่สวมาแถลงข่าวว่าเจ็ตสกีเขาไปเล่นน้ำเขาไปแข่งเรือกันนะ เห็นยืนพยักหน้างึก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 เห็นด้วยกับการแถลงข่าวนั้นแสดงว่าคุณเห็นด้วยใช่ไหมว่าเจ็ตสกีเนี่ยเขาไปเล่นกันเขาไปแข่งเรือกันเขาไม่ได้ไปช่วยชาวหาดใหญ่เขาไม่ได้ไปช่วยชาวใต้โอ้ออกมาแถลงข่าวกัน ไอ้คนแหกปากก็แหกปากไป ไอ้คนพยักหน้าก็พยักหน้าเห็นด้วย และวันนี้ครับ กรรมตามทันทัวร์ลงไม่ใช่ลงคันเดียวทัวร์ลงเต็มหน้าบ้านเลยทัวร์ลงเต็มหน้าสื่อเลยออกมาขอโทษครับ แต่เอ๊ะ ขอโทษนะครับ คำขอโทษคุณน่ะ คุณไปดูคอมเมนต์ว่ามีใครเขายกโทษให้คุณมั่ง คุณไปดูคอมเมนต์ว่ามีใครเขาศรัทธาคุณมั่ง คุณไปดูคอมเมนต์ว่ามีใครเขาด่าคุณมั่ง มีแต่คนก็บอกว่าคุณน่ะเปลืองภาษีพวกคุณน่ะเปลืองภาษี เป็นสวที่ไม่มีประโยชน์ เป็นสวที่ไม่มีราคาต่อประเทศชาติ เพราะฉะนั้นในฐานะที่กูเป็นประชาชนและผมก็เรียกร้องแทนประชาชนคำขอโทษของคุณไม่มีใครเขายกโทษให้ครับเพราะว่ามันประจักษ์แก่สายตาแล้วว่าวุฒิภาวะ ก่อนจะแถลงข่าวก่อนจะตัดสินใจมั่นหน้ามั่นโหนกนะครับและรอง วุฒิสภาก็ไปยืนให้กำลังใจไปยืนไปยักหน้างึกงึกเห็นด้วยวันนี้ก็ออกมาขอโทษพลเอกเกรียงไกร ขอน้ำยานิดครับออกมาขอโทษประชาชนมั่งให้มันดูเป็นสปิริตชายชาติทหารนะครับและวันนี้คุณทินเป็นถึงรองประธานวุฒิครับอ้อลืมบอกไป ผมได้ข่าวมาว่า คณะกรรมการชุด26เนี่ยเขาเสนอชื่อพวกคุณเนี่ย ไปที่กกต.เพื่อสั่งให้ดำเนินคดี รู้สึกว่ามี138คนนะ ภาพเก่าก็ยังดูไม่ดีภาพใหม่ออกมาแหกปากหาว่าเขาไม่ได้ไปช่วยคนไปเล่นน้ำไปแข่งเรือและมีคนมาพยักหน้างึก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 ผมจำได้นะคุณชื่อพลเอกเกรียงไกร พี่น้องก็จำได้ พลเอกเกรียงไกรไม่ขอโทษสักหน่อยเหรอสักนิดหนึ่งนะเพื่อให้มันดูเป็นว่าเป็นสวผู้มีคุณวุฒิมีวุฒิภาวะหน่อย